โอเคขอกลับสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านนะฮะอยู่ผมนิซ่าทีวีคนเดิมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Drift Street นะฮะ ก็ เป็นเกม มันเป็นเกมรถเกมหนึ่งที่แบบว่าคนไทยก็เล่นอยู่นะเล่นเยอะอยู่มั้งนังนะ แต่คือว่าโดยความที่ว่าเกมนี้มันเป็น เซิร์ฟญี่ปุ่น นะซึ่งบ้านเราไม่มีโหลดคือต้องไปหาวิธีการดาวน์โหลดเองอะไร ซึ่งตอนนี้ มาก็ถือซะว่าโอกาสแบบเปิดซีรีส์เกมใหม่หน่อย <laughs> แต่เกมมันแบบมันก็เล่นง่ายนะ แต่เหมือนว่าต้องใช้ทักษะในความแม่นนิดนึงเคยเห็นมาหลายเกมแข่งรถแต่ต้องใช้ความแม่น <laughs> มาอันนี้ก็คือจะเป็นรถ อะไรเนี่ยโตโยต้าโคโรล่าเหรอ XX 2008 GT ชื่อเชี่ยเนี่ย คือมันมีอีเวนต์เว้ย โอ้โหมึงเปลี่ยนโทนทันทีเลยเฮ้ยล้อไม่โอเควะ ต้องเปลี่ยนดีกว่า ถ้าใส่สีแดงก็ต้องเป็นตัวนี้หาแป๊บนึงมันสามารถแบบแต่งได้นะ แล้วแต่รถน่ะ ไอ้ล้อที่กูนี่ไง ยังดูดีกว่าอีก ยังดูดีกว่าอีกนะ อันนี้มันเป็นอีเวนต์การ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่คือบอกเลยมันอีเวนต์ของเกมเนี้ย บางอันก็อาจจะเป็นอีเวนต์แบบการ์ตูนอย่างเช่น Initial D อย่างเงี้ยบอกเลยการ์ตูนที่มันเกี่ยวกับรถแม่งมาครบอ่ะ แม้แต่ MF God อ่ะ MF Ghost ดิ <laughs> แหมเกมนี้ก็ยังมาเอ้ย หนักการ์ตูนเรื่องนี้ก็ยังมานะมันเป็นมังงะอยู่เลย ล่าสุดมันยังไม่จบดีด้วยซ้ำ <laughs> มาแม่งลัมโบโอ้โหแม่งเกมไอสัตว์ แต่เกมนี้มันไม่ค่อยเอารถซุปเปอร์คาร์เข้ามาเลยอย่างมากก็มีแค่ลัมโบอ่ะ แล้วก็พวก GTR NSA ครับส่วนใหญ่จะเอารถญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นหลักๆอ่ะ รถเลยรถพวกรถซุปเปอร์คาร์มันเขาจะมี แค่ปอร์เช่กับลัมโบมั้งถ้าจะไม่ผิด ค่อยช่างเหอะค่อยว่ากันดีกว่า ไปเราไปเล่นกันดีกว่า อันนี้ก็ อะไรวะเนี่ย มันก็จะเป็นพวก checkpoint หรืออะไรนั่นแหละอันนี้ก็คือเราไปเช็คว่าอันดับไหนใครได้แบบคะแนนเท่าไหร่ เนี่ยฮะมันมีอีเวนต์อะไรมั่งมันมีบางคนแบบติด top ไงรูปนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้ก็ D1 อย่างเงี้ยอันนี้นี่ไง MF Ghost Initial D ก็มีนะรู้สึกว่า มันมีรถ86เวอร์ชันติดปีกด้วยไอ้เหี้ยแม่กูไม่ได้สัตว์ <laughs> อย่างเหี้ยเลยแล้วก็อีกอย่างนะ เรื่องน้ำมันอะสำคัญแม่งเอ้ย น้ำมันอีกแล้ว ใช้นี่ไปเลย เพื่อให้คะแนนมันเยอะๆแต่ก็ต้อง เสียน้ำมันเยอะเหมือนกันซึ่งเนื้อเรื่องเราจะไปดูแต่เพราะเราก็อ่านไม่ออกอันนี้ก็จะมีรูปรถแบบมันมีบอกว่าในเกมนี้มีรถอะไรมั่งซูซูกิแล้วเนี่ยออโต้โวล์ก <laughs> รถจิ๋วน่ารักชิบหายเลยอ่ะมันคิดถูกอันตัวนี้ยังไงไม่รู้คันเนี้ยแต่มันแบบมันก็สวยนะ มาเจอ รุ่นเดียวกันนี่ว่าโคโรนาเอ้ยโคโรนา มันอ่านว่าโคโรนาหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ ไป เกมนี้เล่นไม่ยากฮะคอยดูฮะเห็นพวงมาลัยนี้มั้ยน่ะเห็นสีเหลืองมั้ยน่ะกดให้มันตรงจังหวะไป แค่อะไรเกมเนี้ย <laughs> แต่แค่ว่าจะมีบางช่วงที่แบบว่าบางด่านด้วยมั้งที่แบบโค้งมันจะสับไปสับมาไอสัตว์แล้วบวกกับกล้องอีกแม่งน่าหีพวกนี้ <laughs> ถึงมันแบบ จะจับจังหวะได้ใช่ฮะ ใหม่แค่นี้แหละ กูบอกเลยคลิปนี้กูสบายสุดแล้วไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องทำเหี้ยแล้ว <laughs> แค่ไปใส่ intro แค่นั้นแหละ ไม่อะไรมากเลย และอีกอย่างคือคุยได้5 ดาวเลยเหรอวะ และโห มีนี่ด้วย มันแล้วแต่แบบไอเขาเรียกว่าอะไรวะฉาก นี่มันที่สุ่มล้อเมกนะ ซึ่งถ้าเราใช้รถแบบ ใช้รถตามที่เหมือนว่ายังไงอะถ้าใช้รถธรรมดาเช่นอยู่ก็จะใช้ R34 ก็ได้นะแต่อาจจะไม่ได้คะแนนเพิ่มพิเศษไม่ได้คะแนนพิเศษนะเรียกง่ายอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหมล่ะเมื่อกี้300กว่าบวกกับอีก70อันนี้เจอรถอะไรมาเนี่ย กวาดไม่ออก กวาดไม่ออก แม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นเว้ยไอ้เหี้ย เนื้อเรื่องเหมือนเดิมมั้งกูจะไม่อ่านเพราะกูอ่านไม่ออก เยสอีโว4 อีโว4เวอร์ชัน7ดาวอะ ถ้ารูปอย่างนี้ก็จะเป็น7ดาวก็คือเกมนี้เรื่องรถเหรอไม่ต้องห่วงอะสุ่มล้วนๆเกมนี้บอกเลยซื้อเหรออ๋อไม่มีเงินมาทำอะไรอัปเกรดรถแค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละเงินเอาไว้อัปเกรดรถ ที่เหลือสุ่ม <laughs> ไม่งเหี้ยไหมอ่ะกูมีเงินตั้ง9 ล้าน10 ล้านแม่งเอ้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วจะอัปเกรดรถไปเรื่อยๆไปวันๆแต่ไม่มีทีท่าจะลดลงด้วยนะเหี้ย มีแต่เพชรนั่นแหละเอ้ยเพชรไม่ใช่เพชรอีกเกมนี้มันเป็นทอง หนาจังวะเฮ้ย เดี๋ยวสิพี่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เฮ้ยหนาจังวะ โห รถอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ สกายไลน์เหรอ ไม่ดูไม่ออกว่ะ รู้สึกการ์ตูนเรื่องนี้จะเน้นแต่งโทนแบบ เลโทจ๋าเลยเนี่ยมันไม่ใช่แบบเลโทจ๋าเลยมันแต่งแบบเจโจหรือโจจีหรือเชี่ยอะไรไม่รู้ นี่มันสนามดีวันนี่หว่า สนามดีวันนี่หว่าให้ตายเถอะ อย่างที่บอกมันมีหลาย map แล้วอยู่เนี้ยล่าสุดมันก็มี map เดลี่อีกไอ้เหี้ยเฮ้ยฟ้าสถานนรกหาย <laughs> แม่งจำได้เลยเอารถ RW หรือไม่ก็ขับหน้าอย่างเงี้ย เกมนี้แม่งโอเวอร์อย่างนึงคือเวลา drift นั่นแหละไอ้เหี้ย รถขับหน้าอย่าง drift ได้ คือนี่จีเนี่ยเลยไอ้สัตว์ <laughs> นี่แม่งแบบเหี้ยปะเนี่ย รถนี่รถขับสี่อย่างเงี้ย อันนี้อะไรไม่รู้ น้ำมัน เชี่ยของไร้ประโยชน์ เวียนี่มีประโยชน์ ว้าว50สวยไอ้เมื่อกี้มันมีประโยชน์อยู่นะ ก็เอาไว้สุ่มของอย่างเงี้ยสุ่มมันจะเป็นรถไง แต่ไม่รู้ว่าจะดูดีดูบัตรซบแค่นั้นเอง <laughs> พูดแบบนี่นะแล้วแต่ว่าจะดูดีดูบัตรซบนะ แต่ส่วนใหญ่แบบเล่นแบบเล่นปั๊มไปเลยเล่นปั๊มไปเลยแบบปั๊มคะแนนอย่างเงี้ย แต้มคะแนนพออย่างเงี้ยเพื่อเอาของอย่างเงี้ย ซึ่งว่า <laughs> ซึ่งปั๊มเนี่ย จะเอาไอเนี้ยอย่างหนึ่ง10,000มั้งใช่10,000หรือเปล่าวะ10,000แล้วก็ พยายามปั๊มให้ได้สัก55,000อย่างเงี้ย จะได้รถ6ดาวไปรถ i7 ด้วยนะ แต่มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ นะแต่เห็นเพื่อนในกลุ่มมันได้กันแล้วซึ่งมึงได้กันเร็วมากเลยนะมึงนี่ แต่เป็นรถ6ดาวด้วยถ้าได้ 3-4 ใบนี่โห หนึ่งสองสามแม่งไม่7ดาวให้ด้วยไอ้เหี้ยถ้ามึงจะแจกขนาดนี้นะ ปะเราจะเล่นอีก แต่ตาแล้วกันให้คลิปมันยืดๆนิดนึง ตอนนี้เจอ รถคันเดิมอ่ะอันนี้ใช้ไปก่อนก็ได้อ่ะ ไป let's go เอ้ย i7 FG อันนี้เป็นเวอร์ชันฮาโลวีนตัวนี้จะเป็นเซตฮาโลวีนนะ มันก็จะมีรถฮาโลวีนรถตามเทศกาลของมันนะเกมเนี้ยมันมีรถตามเทศกาลของมันซึ่งบ้านเราก็ไม่มีแหละ <laughs> มีแต่บ้านเขา <laughs> แหมแต่ตัวนี้สวยนะแล้วก็แรงด้วยแต่รู้สึกว่ามันไม่ถึง7ดาวมั้งมันมีแค่6ดาวเองคันนี้เสียดาย มึงโหลดช้าจังวะมึงโหลดอะไรอยู่เนี่ย แล้ว ก็ทหารเดิมเนี่ยแต่แค่วนกลับเฉย ถ้ามึงให้กูโหลดทำไม นั่นสิ ไป ลุย แต่ไม่รู้ว่าไอ้โตโยต้าโคโรล่าตัวนี้มัน ก็สามารถทำ7ดาวได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ ไป สวยตรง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 ยาวๆตรงยาวๆตรงยาวๆ ตรงยาวๆเสร็จปุ๊บจิ๊บตรงนี้ไปเลยเย้เก ฝ่ายโค้งแรกไม่เป็นไรโค้งต่อไปแห่คูจะล่ามะม่วงถุยไม่ใช่ละ เราก็อย่างที่บอกเกมนี้ไม่อะไรมากอะถ้าเป็นอีเวนต์ก็ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆนะ แต่อย่างที่ว่าเนาะเราก็เล่นเพื่อแบบเอาของอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย6 ดาวแหละ6 ดาวแหละดูทรงละ ปะก่อนอื่นเราจะ เอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้มันเล่นไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ รถตู้มหาภัยว่ะ พอไหมไม่พออีกอ่ะเอาอันนี้ยัดไปเลยอ่ะ อันเนี้ยเวลาจะเด้งเชี่ยแบบนี้นะบอกเลยรีบเล่นโดยด่วนและยัดให้เต็มให้สุดเพราะมันจะได้คะแนนพอเยอะชิบหาย Ferrari Z Vision Nismo Type 380 RS Compatible เหรอ ไม่ใช่มั้งจะเป็น Z33 มันเป็นรถแท็กนะไม่น่าทำมาเป็นรถดิฟ ให้ตายเถอะ เกมนี้เนี่ยที่บอกอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาดยังเอารถแดกมาทำเป็น drift ได้เลยถ้าจะเป็นรถเขาเรียกว่า HS มั้งเป็นรถแบบ Limited Edition ซึ่งคือมึงเอามาทำไมรถแดกเนี่ย ผมอาจจะมีภาพนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รถ HS มีโคตรน้อยจริงๆ ต้องเป็นคนที่ดวงนะถึงจะได้แล้วก็บวกกับเป นิดนึง นะ มา <laughs> โอ้ยไอ้รถตู้ อีดอก อย่าไปดูถูกรถตู้ด้วย บางทีแม่งเคยเห็นอยู่แม่ง5-6 ดาวไม่โหดชิบหายโหดกว่าลำโบอีกเหี้ยพูดตรงๆรถมันเบาไงหรือเปล่า ไม่เหมือนอันนี้มันเป็นแบบ มันบอกว่ามันเต็มเป็น event point เฉยอะ เลยแบบทำให้รถเอารถที่แบบมาแข่งมันจะเป็นรถที่กากไปเลยอะ แต่เราต้องดูทรัพยากรน้ำมันให้ได้เยอะชิบหายเลยเพราะว่าแม่ง จะได้ทั้งน้ำมัน แล้วแต่บางอันอ่ะบางทีอาจจะเป็น NOS บางทีอาจจะเป็นน้ำมัน แล้วก็ได้ point ที่แบบว่า เยอะกว่าใครเพื่อนนิดนึง โหรถตู้3 ดาวนะผมมีมั้งน่าจะ4 ดาวไม่แน่ใจ เนี่ยเราจะมาดูกัน ว่ามันแตกต่างกันยังไง นะ เห็นไหมวิกกี้เท่าไหร่300บวกกับอีก77ไอเชี่ยนี่ 4,500 บวกอีก900บอกเลย ถ้าเจอแบบนี้รีบเล่นโดยน้ำมันนาว โดยประกาศทั้งปวง นะ สำหรับคนที่เล่นนับของรัวๆเลยกู ชาร์ก นอสไม่ได้ใช้เลยกูดองไว้อีเวนต์ทำให้แท็กอะไรเนี้ยเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เงินมึงโย โอ้โห โอ้โห รับรัวๆ เคหมดสักทีอ่ะแล้วก็ได้น้ำมันด้วยเมื่อกี้บ่อย15 เฮ้ยมึงเป็นใคร ไอ้เหี้ยมึง ถ้าเป็นกรอบสีแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะน่าจะเป็น อารมณ์เหมือนเกมแบบ เกมไงไม่รู้ว่าเกมแบบ RPG เงี้ยว่าเฮ้ยอาจจะเป็นร่าง2ร่าง3ใช่มาอย่างนั้นเลย Roadstar ND5S ไอ้ 5RC นี่มัน MX5 นี่หว่า มากับคันเดิมที่มันทำไมมาสูงกว่าเดิมวะ ฮะถ้าทำไมยางหลังมันเหมือนเป็นรถแดกไงชอบคนไม่รู้ ช่างเถอะ ตอนเล่นด่านแบบเนื้อเรื่องแรกๆอะก็แบบเอ๊ะอย่าค้านพี่ก็แบบ เนาะก็เจอแบบพวกกระจอกกระจอกเงี้ย พอไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยหน้ามือไปหลังตีนแค่นั้นแหละแซดโอ้โหโค้งต่อเนื่อง ตรงนี้มีอีกไอ้เหี้ยพลาด ปึ๊บ ด่าน D1 นี่แบบ ปวดตับมีด่านหนึ่งมั้งเป็นด่าน Time Attack เป็นด่านที่วนอ่ะแล้วแบบว่ามันมีช่วงนึงที่แบบโค้งติดต่อกันไอ้เหี้ยแบบไม่ต้องพักหายใจเลยไอ้สัตว์แบบโหดจังวะ อันนี้ก็ได้แต้มเยอะขึ้นมา อ่ะอันนี้เป็นร่างสองมันก็เฉยๆกูตบมันได้ดิกูให้ไหนเงินอีกแล้วไม่เงินไอ้เหี้ยคือแบบกูไม่ต้องการเงินเว้ยกูต้องการอย่างอื่นอ่ะแบบรถดีๆอย่างเงี้ยก็ได้มึงไม่ต้องให้เงินกูหรอก เจ๋งนะโอเค อันนี้เป็นอะไรอีกอะ อ่ะมึงยังเป็นแบบ หอยอ่ะมึงหดมึงหายซาเลยสิไอสัตว์ มึงร่างสามดิมึงร่างสามใส่กูเซ่โอ้โห เล่นอย่างนี้ก็ได้จนกว่ามึงร่างสามมึงจะออกอ่ะร่างสามออกกูตบแม่งเลยตบเสร็จค่อยปิดคลิปไม่ใช่แล้วไอสัตว์ ไปเลยดีแซด33ใช่ส่วนใหญ่บ้านถ้าเป็นที่อื่นจะเรียกเฟรดี้แซดนะ แต่บางทีแต่ถ้าเป็นบางที่ก็เรียก350ฮะ มันแล้วแต่ชื่อรุ่น ของแต่ละประเทศด้วย แต่บ้านแต่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า3จะเรียกว่าเฟรดี้นะไม่เรียกว่า350เฟรดี้แซด33เนี้ย เขาเรียกตามแบบนี้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไปเอสเพ มันอ่านว่าเอสเพหรือเปล่าไม่รู้ช่างแม่งไม่เก่งอังกฤษเว้ย ไป หลับมาสั้นๆนะถ้าไปทำแอคแท็กเมื่อไหร่อีเอ้ยหน้ามือเป็นทางทีมปกติแบบนี้แบบเฮ้ยนานๆหน่อยได้ไหมแต่ถ้าไปทำแอคแท็กเมื่อไหร่ไอสัตว์ก็เลยจะจบมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ยทำแอคแท็กอีเวนต์ทำแอคแท็กมาเมื่อไหร่อย่าพาไปเล่น จะได้รับรู้ถึงความนรกอันนี้ร่างอะไรเนี่ยอย่าบอกมึงร่างสองอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงร่างสามออกมาเซ่โอ้โห จะตบให้ยับเลย กลัวที่ไหน น่าทีจังวะ นี่XD XD คืออะไร XD ก็คือเป็นรถ อย่างเช่นคันเดิมมาแหละ แต่มันเป็นรถคันเดิมสเปคเดิมเพิ่มเติมคือมันสามารถแต่ง body part ได้ซึ่งสวยชิบหาย <laughs> นี่คือข้อดีของมันคำว่า XD เนี่ยมันคือมาแต่งได้มันแต่งแบบ body แต่งสีแบบโอ้สารพัดอ่ะแต่งได้เยอะเยอะกว่าพวกนี้เยอะเพราะพวกนี้มันกับสีไงแบบว่าสีเฉพาะโรงงาน แต่ถ้าเป็น XD เมื่อไหร่เรื่องของมึง <laughs> ลายก็ได้ body ยังได้เฮียแบบ สวยชิบหาย ซึ่งผมมีแค่2คันมั้งจะเป็น ไอ BRZ อย่าเหมือนเพิ่งเด้งอย่างนี้สิ BRZ จะเป็น BRZ 1คันตอนนี้ BRZ ปั๊มเป็น7ดาวเรียบร้อยแล้วคือแบบ7ดาวคันเดียวในชีวิต <laughs> แม่งเอ้ยส่วนอีกคันนึงก็จะเป็น Honda หรือเปล่าวะ Integra เหรอ Integra มั้ง DC5 อ่ะเป็น XD เหมือนกันแต่เป็นรถ5ดาว เพิ่งได้ไม่นาน แต่รถคันไอรถพวก XD มันจะหายากนะมันค่อนข้างจะแบบ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูว่าปิดคลิปนานแน่งานเนี้ยรถตู้อีกแล้ว ตอนนี้ได้เป็นกล่องอัปเกรดแทนวะ เนี่ยไม่ให้น้ำมันกูวะกูอยากได้น้ำมันเวลาแบบอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบเล่นปั๊มไปปั๊มมาแบบไอสัตว์น้ำมันไม่สมดไอคันนี้ผมก็มี HS นะเป็น R34 แต่มันเป็นรถเอาตรงนะ คันนี้มันเป็นคันแรกของ HS มั้งเพราะเป็นรถที่แบบมี4ดาว เป็นหนึ่งในรถที่มี4ดาวปกติ HS จะเริ่มที่5ดาวหรือไม่ก็6ดาวไปเลยแต่มีแค่ไม่กี่คันที่เริ่มต้นที่4ดาวถ้าเป็น HS นะ ซึ่งก็มี2คันมั้งน่าจะ2แหละ ถ้าเป็น4ดาวเนี่ย5ดาวนี่ไม่รู้กี่คันวะจำไม่ได้ เดี๋ยวพาไปเปิดอู่แล้วกันในคลิปนี้มันก็เกือบ30นาทีแล้วแต่ตอนนี้ก็17นาทีมันก็ครึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่าคือนะ <laughs> สรุปเหมือนกูไม่ได้เล่นเกมกูบ่นนะ <laughs> นะ แหมกูว่าได้อีกบานอะ ใช่ไหม โอ้โห รับรัวๆ6 โมงแล้วเหรอวะ โอเคไอ้เหี้ยนี่คืออะไร มันน่าจะเป็นแพ็กเกจการ์ดในที่แบบเอาไปสุ่มของแล้วก็กาชาเกลือนะ <laughs> ซึ่งไม่ต้องห่วงแม่งก็เกลือแน่ๆแหละไอ้เหี้ยไอ้เกมเนี้ย แม่งเอ้ย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมได้ยินเสียงเพลงเคารพธงชาตินะเวลานี้เพราะตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว2 5 3ไม่ออกช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยกูขี้เกียจแข่งกับมึงละ <laughs> เดี๋ยวมาน็อกรอบที่หลัง ทำไมเหมือนฝนจะตกอีกวะโอเคเราไม่นี่ว่ะเราไม่ต้องสนใจสภาพอากาศว่าจะเป็นเชี่ยร้ายดียังไงนะ เราก็จะมาใช้โยมาแต่ไกลเลยสัตว์ <laughs> รับของดีกว่าปะ โอเคแล้วทีนี้ สิ่งที่เราจะทำคือ เราก็จะเอา อันนี้เป็นฉากนี่หว่า แต่ปัญหาคือมันก็ต้อง อันนี้ก่อน ต้องการอีก350รอเพราะว่าเรามีที่ตักมั้ง เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อมันลดราคาอยู่ด้วย ลด 30% ปกติจะ700เรามีเพชรอยู่170เอ้ยมีทองนี่ทอง175บวกกับเรามีอะไรไม่รู้อีกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียดายเพราะกูเผลอไปสุ่มของเรียบร้อยแล้วแล้วเกมนี้แม่งทองเก็บยากยากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บางทีก็ต้องเติมอย่างเดียว ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมีเสียงฟ้าร้องฮะฝนแม่งจะตกไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะตกได้ถูกวันนี้ไม่ได้นะเว้ยโอ้โหเหี้ยมีโอกาสทำ6โอกาสทำ7ดาวเลยเนี่ยหรือเปล่านะ แน่ใจปะเราอัปเกรดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แต่โหลดนาทีเพ่ ไป6ดาวไปเป็นที่เรียบร้อย ก็คือว่าเวลาดาวอัปเกรดอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ part แบบจาก part ค่า15ถึง18ได้ซึ่งมาเฟี้ยวงอมันอะ นะจ๊ะทุกคนเอ้าเรามีนี่เอ้าเรามีอยู่แล้วเหรอ6ดาวเนี่ย กูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ไอ้เหี้ย แล้วสิ่งที่เราทำคือเราจะมีโอกาสทำให้มันไป7ดาวได้หรือเปล่านะกูไม่รู้ว่าคันนี้แม่ง7ดาวหรือเปล่านะ เออช่างเถอะไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยเหี้ย โอ้ไม่นะ คลิปเด้งเยอะเยอะเหมือนแบบอยากให้กูไปดูมากมั้ง กูกำลังทำรถอยู่ สวยงาม แล้วทีนี้ไอ้รถคันนี้มันอีกช่องนึงนี่หว่ามันก็จะเต็ม นี่คือกาลาของผมอะก็จะมีเนี่ยฮะ B R A B R Z เนี่ย7ดาวเนี่ย7ดาวมึงโดดๆอยู่คันเดียวเลย R35 ก็จะ7ดาวนะ ตัวนิสโมเนี่ยส่วนอเวทาดอร์บลาบลาบลาอันนี้เป็นรถ drift อันนี้ในการ์ตูนเหมือนกัน การ์ตูนวอลแกนมิดไนท์อ่ะแต่มันเหมือนเป็นภาคแยกมั้งอันนี้ดิเชียอันนี้มัน D1 นี่ไงมิดไนท์ขับ ปีศาจแซดปีศาจน้ำเงินแซดไอตัวเนี้ยไอเหี้ยนี่ไอสัตว์ <laughs> อันนี้ครบรอบ3ปีมีครบรอบ4ปีแล้วนะอันนี้วอลแกนมิดไนท์นี่ HS เอ้าอันนี้เป็น180นี่หว่าไม่ใช่อินเทก้ากูจำผิด <laughs> แหมมีนูฟด้วยฮะมีนูฟอันนี้รถ drift นะมาเป็น Horse Position อะไรนั่นแหละช่างแม่งเถอะ มีมิราดบอกเลยว่าไอสัตว์แม่งเอ้ยเยอะชิบหาย NSX อะไรก็ไม่รู้ไอรถนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนาะ <laughs> เยอะบอกเลยว่ามีเยอะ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 จริงๆมันเป็นรถแบบ Vision มันจะเป็นรถ body part รถแบบแต่ง เห็นด้วยอย่างนี้ที่เหลือก็ไม่ค่อยน่าสนใจอะไร เนาะแต่เราก็สามารถเก็บรถที่แบบว่าไม่อยากจะใช้อ่ะเก็บไว้ก็ได้ ซึ่งกาลาดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู จะมีรถอะไรมั่งนะ นี่ R35 ตัวธรรมดา NSX 6 ดาว ไอคอสโมโม <laughs> มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าวะไม่รู้ แล้วก็ Ferrari Z ที่มาเป็น HS EK9 6 ดาวไอสัตว์ยังสุดน่ะ NSX อย่างเงี้ยเอ้ยเด้งเยอะจังวะ แล้วก็ไอรถเชี่ยไม่รู้เนี่ย SVX ที่เป็นสมบูรณ์อ่ะอันนี้รถในเกมอะไรวะ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ <laughs> รถฮาโลวีน อันนี้5ดาววอลเกบินไนท์ ไอปีศาจแซดตามเคย โอเค ก่อนจะปิดคลิปนี้รู้สึกว่าแม่งจะกินพื้นที่กูมากเกินไปอะ เราก็จะมากาชาเกลือกันสักหน่อยแล้วกันนะ อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม โอกาสจะได้ลดเท่าไหร่วะ ขอแบบ 0.200% แต่ชิ้นนี้อย่างละ 10% 10% 10% เป็นรถ XD โอ้โห ไอสัตว์7ดาว 6 ดาว 6 ดาวนี่น่าจะเป็นรถนั่นแหละ 0.250 มึงให้โอกาสกูได้เหอะไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเยอะใช่ไหม แล้วก็มีพวกอะไร body part อันนี้5ดาว 5 ดาวจะเป็น 36% คือแต่ชิ้นมันจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ อันนี้เป็นอย่าง 1% แต่เหมือนว่าพวกรถอันนี้จะได้เยอะเป็นพิเศษเนาะ แต่พวกนี้น่าจะย่อขึ้นมานิดนึง แต่แน่นอนที่มันเหนือว่าใครคือ body part <laughs> แม่งเปอร์เซ็นต์เยอะอีก 4 ดาวมึงยิ่งแล้วเลยสัตว์มึงเปอร์เซ็นต์แบบมหาภัยมากเลยเฮ้ย ถ้ากูได้พวกมึงนี่กูจะด่าหัวพ่องเลย 11% เนี่ย3ดาวคือแบบไอ้เหี้ยนี่กินไป 3% แล้วอะ ก็คือว่าอันนี้ 11% 4 ดาวนี้เท่าไหร่วะ4ดาวนี้40เอาง่ายๆคือมีโอกาส4ดาวมากกว่า รองลงมาก็จะเป็น5ดาวรองลงมาก็จะเป็น3ดาว แล้วก็6ดาว มาอภิมหาความเกลือสะบัดนาวมา ขอดีๆด้วยเถอะแบบดีๆเลยอ่ะ ไอสัตว์ body part โอ้ยเหี้ย ไม่5ดาวก็จริงนะเว้ยแต่คือกูค่า13ไอ้เหี้ย กูไม่ต้องการ จะร้องไห้ แล้วก็ใช้พวกไอสัตว์ ใช้พวก CP อย่างเงี้ยเอาไปสุ่มได้แต่ก็ไม่มีไรประโยชน์หรอกไอ้เหี้ยสำหรับกู อันนี้ก็ แพ็กเกจสุ่มการ์ดโง่ๆที่แบบไม่ได้เหี้ยเลยทั้งสามพยับเพจส่วนอันนี้เป็นสุ่มรถก็ได้รถโง่ๆอะไรก็มาดูคือแบบว่าได้แต่รถ3ดาว แต่มันก็เหี้ยดีว่ารถไปแดกน้ำมัน อันนี้ก็ บอกเลยในเนี้ยพี่อยากได้อยู่คันเดียว อยากได้เย็นนี่ AE 86ตัว E ตัว XD แต่ง body part ได้จะเฟี้ยวมากเลยไอสัตว์มา สูงไหมให้หมดเลย บ่ายแล้วคันสีแดงใช่ไหม ไอสัตว์ตัดปวดนี่กู อันที่สองเป็นรถบรรทุกคันสีแดงช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยตัวก็เหี้ยแล้วเกินกูเนี่ยโอ้ยปัดซบแล้วเกินชีวิตกู ไอสัตว์เลย เชี่ยจังวะ ทีนี้ <laughs> จบแล้ว หมดทุกสิ่งอย่างโก <laughs> ไอ้เหี้ยได้แต่เกลือ <laughs> ไอ้สัตว์เลยกูอยากจะร้องไห้โอเคคลิปนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าจะเป็นเกมหรืออีเวนต์หาเหวอะไรที่แบบส้นตีนขนาดนี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายกูว่างานเนี้ยแหละ อัพนาชัวร์ แต่เราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะบอกแค่นี้แหละวันนี้วัน อังคารแต่เราไม่รู้ว่าคลิปนี้อาจจะได้ลงวันพุธหรือพฤหัสนะ จุบๆ